ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ผู้เห็นแก่นอน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรม หน้าที่160จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เล่มที่22หน้าที่333ข้อที่288ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจะเข้าใจเรื่องนี้กันอย่างไร พวกเธอเคยได้เห็นได้ฟังมาบ้างหรือว่า พระราชาผู้เป็นกษัตริย์ ได้รับมุรธาภิเษกแล้ว ทรงประกอบความสุขในการประทม หาความสุขในการเอนพระวรกาย หาความสุขในการประทมหลับ ตามแต่พระประสงค์อยู่เนืองนิด และยังคงทรงปกครองราชสมบัติ ให้เป็นที่รักใคร่ ถูกใจพลเมือง จนตลอดพระชนชีพได้อยู่หรือ อย่างนี้ไม่เคยได้เห็นได้ฟังเลยพระเจ้าข้า ดีแล้วภิกขุทั้งหลาย ข้อที่กล่าวนี้แม้เราเองก็ไม่เคยได้เห็นได้ฟังอย่างนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจะเข้าใจเรื่องนี้กันอย่างไร พวกเธอเคยได้เห็นได้ฟังมาบ้างหรือว่า ผู้ครองรัฐก็ดี ทายาทผู้สืบมรดกก็ดี เสนาบดีก็ดี นายบ้านก็ดี และหัวหน้าหมู่บ้านก็ดี ประกอบความสุขในการนอน หาความสุขในการเอนกาย หาความสุขในการหลับ ตามสบายใจอยู่เนืองนิด ยังคงดำรงตำแหน่งนั้นๆ ให้เป็นที่รักใคร่ถูกใจ ของประชาชนทุกเหล่ากระทั่งลูกหมู่ จนตลอดชีวิตอยู่หรือ อย่างนี้ไม่เคยได้เห็นได้ฟังเลยพระเจ้าข้า ดีแล้วภิกขุทั้งหลาย ข้อที่กล่าวนี้แม้เราเอง ก็ไม่เคย ได้เห็นได้ฟังอย่างนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจะเข้าใจเรื่องนี้กันอย่างไร พวกเธอเคยได้เห็นได้ฟังมาบ้างหรือว่า สมณะหรือพราหมณ์ที่เอาแต่ประกอบความสุขในการนอน หาความสุขในการเอนกาย หาความสุขในการหลับ ตามสบายใจอยู่เสมอๆทั้งเป็นผู้ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ไม่รู้ประมาณในการบริโภค ไม่ตามประกอบธรรมะเป็นเครื่องตื่น ไม่เห็นแจ้งซึ่งกุศลธรรมทั้งหลาย ไม่ตามประกอบการทำเนืองๆในโพธิปักขิยธรรม ทั้งในยามต้นและยามปลาย แล้วยังจะกระทำให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันประเสริฐยิ่งเองในทิฏฐธรรมเทียว เข้าถึงแล้วแลอยู่ ข้อนั้นก็ยังไม่เคยได้เห็นได้ฟังเลยพระเจ้าข้า ดีแล้วภิกขุทั้งหลายข้อที่กล่าวถึงนี้แม้เราเองก็ไม่เคยได้เห็นได้ฟังอย่างนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลายจักคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ตามประกอบธรรมะเป็นเครื่องตื่น เป็นผู้เห็นแจ่มแจ้งในกุศลธรรมทั้งหลาย และจักตามประกอบ อนุโยคภาวนา ในโพธิปักขิยธรรม ทั้งในยามต้น และยามปลายอยู่เสมอๆดังนี้ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจ อย่างนี้แล